มารร่มโพขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
เอาไปเด็กๆไป
ขบวนขันหมากยิ่งใหญ่ของเศรษฐีรำไพน้องชายนามว่ารำพองต้องการจะแต่งงานกับสาวชื่อว่าสร้อย
ไปเลยเด็กๆ
ช่วงนี้นะครับพบกับ พระเอกผู้จัดการนะครับน้องเบียร์นันมัมเมธีและยอดเจ้าพญา
สวัสดี โอ้สวยงามมากสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โหแขกเหงื่อมาเยอะแยะเลย
ฉันคุณพระประภัย
สวัสดีครับ
เป็นพ่องานให้น้องชายสุดหล่อของฉันหลวงลำพองจะมีเมียแล้วจ้าจะมีเมียแล้ว
สวัสดีครับ ญาติสนิทมิตรสหายที่มาร่วมงาน รถแห่ยักษ์เขียวก็มา ปากแบะชาแนลก็มาบันทึก งานแต่งของฉัน เอ้าช่วยกันแห่ขันหมากพระเจ้าสาวหน่อยเร็ว สายบัวสายบัวเตรียมเนื้อเตรียมตัวขันหมากจะมาสายบัวสายบัวเตรียมเนื้อเตรียมตัวขันหมากจะมาขอเดือนสี่มาแต่งเดือนห้า
ขอเดือนสี่
มาแต่งเดือนมาขันหมากจะมาให้น้องเตรียมตัว
สายบัวสายบัวเตรียมเนื้อเตรียมตัวขันหมากจะมาสายบัวสายบัวเตรียมเนื้อเตรียมตัวขันหมากจะมา
จ้า
ขอเดือนสี่แล้วไปแต่งเดือนหกขอเดือนสี่แล้วไปแต่งเดือนหก
ให้น้องเตรียมครกพี่จะยกสากมา
สุดยอด
ไปเลยจ้า
ไป
ขันหมากยิ่งใหญ่เดินทางสู่บ้านเจ้าสาวนะครับ
เด็กๆไปเร็ว
ตอนนี้นะครับย้อนกล่าวนะบ้านเจ้าสาวสมทรงและสมศรี
พี่สมทรง เสียงกองขันหมากมาแล้วจ้ะพี่
โอ้ ย
ตายแล้ว ตื่นเต้นแทนพี่สร้อยจังเลยนะ
อุ้ยตายแล้วขบวนใหญ่โตเชียวสมศรี
ดูงานใหญ่โตมากเลยพี่
อาจ้าปล่อยให้เขาออกเรือนไปก่อนนะ
งานแต่งครั้งนี้สมศักดิ์ศรีมากเลยพี่
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
สุดยอด
ขอบคุณมากเด็กๆทั้งหลายไปพักผ่อนได้ไปโอ้โหขอบคุณมากนะขอบคุณ
เป็นไง
ไป
มาก
ขบวนขันหมาก
นางแห่ของเรา
หลังบ้านเลยนะจ๊ะ
ใหญ่โตมากเลยพี่
ปามี่แดนโอ้โหสุดยอดมากเลย
บุฟเฟ่หลังบ้านเลยจ้า
ทีมนี้
พี่ออกไปต้อนรับทางขบวนขันหมากเจ้าบ่าวก่อนดีกว่านะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ไปไปไป
แม่เอ้ยแม่เอ้ยขันหมากมาแล้วจ้า
จ้ะ
ไม่สมทรงไม่ได้เจอกันตั้งนานยังสวยเหมือนเดิม สงสัยจะเขินสงสัยจะเขิน
ประคองพี่กูหน่อย
อุ้ยเจ้าเยอะเกิน
แม่สมทรงจ๊ะยังโสดอยู่ไหมล่ะจ๊ะเนี่ย เขินแรง กูว่าให้โสดอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยอย่ามีผัวเลย พอแล้ว ปะโถ นี่แม่สมทรงกองขันหมากยกมาใหญ่โตไม่ได้มามือเปล่ามีทองคำมาให้หนึ่งหีบรับไปก่อนเลยจ้า
โอ้ยแต่ละ
ท องหนัก
ทอง
ไปเว้ย
หนักนะ
แหม acting ดีเหลือเกิน
โอ้ยเดี๋ยว
100 โลนั่นน่ะหนักนั่นน่ะ
โอ้โหแต่ละ
หลายล้านเลยทีเดียว
ทองคำหรือตัวจินตนา100 โลนะ
ปากดี
ไปเข้าบ้าน
เชิญเลยจ้ะ
อ้าว
เชิญจ้ะเชิญจ้ะเชิญค่ะ
แม่สมศรีหวีเรืองแสง <laughs> นี่ไม่เจอกันนานก็สวยเหมือนเดิม
ชุด
มันเรืองแสงไปขนาดนั้นเลยเหรอจ้า เชิญนั่งกันก่อนนะจ้า
จ้ะจ้ะเดี๋ยวรอสักครู่นะจ๊ะ
แม่สมทรงก็สวยขนาดนี้แม่สมศรีก็สวย คิดดูเองละกันแม่สร้อยเจ้าสาวจะสวยขนาดไหน
มันแน่นอนอยู่แล้วถ้าไม่สวยจริง
นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ รอแป๊บ
ฉันไม่แต่งงาน
คนไหนเจ้าบ่าวนะจ้า
นี่ไงเจ้าบ่าว
อะไรไม่รู้จักเหรอ
เจ้าบ่าว
ลำพองน้องของพระลำไพอ่ะ
อยู่ไฟแทนแม่หรือไงละหน้าเหี่ยวเชียว
ปากดีนะ
แม่สมศรี
ฮะ ฉันขอโทษฉันแซวแรงไปเหรอ
ปากดีปากดีงี้ต้องตบด้วยจมูกดีไหม
นี่
แกจ้องหลายงานแล้วเดี๋ยวรออยู่ตรงนี้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวฉันไปตามพี่สร้อยให้นะรอแป๊บนะ
จ้า
ป่านนี้คงแต่งเนื้อแต่งตัวสวยรอ
แหม
พี่สร้อยพี่สร้อย
เจ้าบ่าว
ว่าอย่างไรแม่สมศรี
พี่
เป็นไรอะ
อ้าว
ฉันไม่เจอพี่สร้อยเลยจ้ะฉันเจอแต่จดหมายฉบับนี้
ฮะ
เอาไปอ่านเอาเองนะจ๊ะ
จดหมายทวงหนี้กูหรือเปล่า
ไม่รู้สิ
ตลกนะเนี่ย
ไม่เจอพี่สร้อยเลย
หลังบ้านก็ดูแล้วเหรอ
ว่าอย่างไงน้องชายพี่
ฮะ สร้อยหนีงานแต่งงานข้าไปแล้ว
มางานนะ
ยังที่สุด
โอ้ยคุณพระช่วย
นี่อะไรกันเนี่ย มายืนหน้าหอเจ้าสาวก็มาหายมันรู้สึกหายโมโห
ว้ายตายแล้วตาย
ใจเย็นพี่ ใจเย็น
แตกหมดแล้วมั้งเป้าอ่ะ
ใจเย็น
บังอาจนะ
ใจเย็นพี่คุณพระ
ใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะยังอยู่ไหมล่ะนะ
โมโหน้อง
ไม่ต้องเอามาวันนั้นผมเจ้าบ่าว
โมโหแทนน้องไง
เอาพอประมาณพอคุณพี่ปะโถ
ขอโทษด้วยนะจ๊ะ
มายืนหน้าหอเจ้าสาวก็มาหาย มันรู้สึกหายโมโห หลอกกันซะงั้นคิดว่าฉันนั้นโง่ มาทำโยกโย ยาหยี
สูญสิ้นศักดิ์ศรีไม่มีเจ้าสาวกลายเป็นเจ้าบ่าวร้องบอล อีสร้อยทำแสบแอบซุกซ่อน มันมาหลอกร้อนหลีกลี จะฉุดอีสีแทนที่เจ้าสาว ไม่ยอมมาฟาวกลับฟรี
ไม่นะ
เอาทองคืน
มึงไปเป็นเมียกูแก้ขัดไปก่อนกัน ปากตีนะอีสี
ไม่กลับมือเปล่าหรอกเว้ย
อย่ามาพี่เลิก นึกพี่เล่น เรารู้เช่น เห็นช่อง ไม่ได้เจ้าสาวจะเมาทั้งสองอย่ามาหวังน้องสมศรี ไม่ยอมเสียชื่อ เช้า ให้ตกเป็นข่าวราคี
พูดไป
ไม่นะ
หน้าอินหน้าพรหมยังก็สู้ไม่ได้ สารเลวเว้ย
ย้อนกล่าว